สวัสดีครับผมมาตามนัด by นัทคาร์ครับวันนี้พี่อึงมาอีกแล้วครับวันนี้พี่อึงเอาโตโยต้านะ Vellfire ครับเป็นตัว ZRG นะครับผมก็คือตัวไฮบริดนั่นเองรถปี 2016 ครับรถมือเดียวป้ายแดงๆเลยนะฮะเจ้าของเนี่ยก็คือส่วนบุคคลไม่ใช่รถบริษัท ไม่ใช่รถลานประมูลนะฮะคันนี้สีขาวครับคันนี้สวยมากไมล์วิ่งมา 80,000 กว่าโลเองนะฮะสภาพเนี่ยพี่อึงบอกเลยว่า 100% เลยได้ตัวท็อปสุดครับวันนี้พี่อึงจะเปิดราคาให้ฟังเลยครับ 1,799,000 บาทครับผมมีรับประกันหลังการขายนะฮะซ่อม 2 ปีหรือว่าดูแลกันไป 20,000 กิโลเลยครับผมเอามาดูครับตัว ZRG ได้อะไรบ้างครับตัวท็อปๆแบบนี้นะฮะหนึ่งไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นไฟ 2 ชั้นอยู่แล้วของ Toyota Vellfire ครับได้ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมนี่นะฮะทั้งหน้าทั้งหลังได้ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะฮะ ข้างๆกับพี่อึงนิดนึงครับข้างๆนะฮะเขาเขียนว่าไฮบริดนั่นเองนะฮะเป็นตัวนะฮะใช้เบนซินคู่กับแบตเตอรี่ไฮบริดครับผมอ่ะเดี๋ยวเพิ่งจะเปิดภายในครับผมภายในนะฮะสวยเลยนะครับภายในเนี่ยนะครับผมได้มาพร้อมกับปุ่ม cruise start ได้พวงมาลัยอุ่นนะครับผมได้ระบบเนี่ยเยอะเลยเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะนะฮะ3 mem ด้วยกันพวงมาลัยครับมาพร้อมกับตัว multifunction รองรับคำสั่งเสียงได้แล้วเชื่อมมือถือได้เรียบร้อยแล้วครับไมล์วิ่งมา 87,000 โลเท่านั้นนะครับผมเบาะเนี่ยของเขาเนี่ยคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นนะฮะมาพร้อมเลยคันนี้นะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถเล่น Tiptronic หรือว่าเล่นเกียร์นะครับที่เกียร์ได้เลยนะครับมาพร้อมกับปุ่มนะฮะกันล้อฟรีนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับโหมดนะครับแบบประหยัดน้ำมันแบบ CEO นะฮะโหมด Eco นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่อึ้งนะพามาดูครับด้านหลังครับรถ VIP แบบนี้ต้องมาแล้วล่ะด้านหลังครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นเบาะสีดำนะฮะได้เบาะมิกกี้เมาส์นะฮะเป็นเบาะไฟฟ้า ด้านบนของเขาก็จะเป็นหลังคาสลูปนั่นเองนะฮะระบบอุณหภูมิเนี่ยแยกจากโซนด้านหน้านะฮะมาไว้นะฮะที่โซนด้านหลังได้เลยนะครับผมรถ VIP แบบนี้นะฮะมันดูที่การดูแลบำรุงรักษาจากเจ้าของเดิมครับว่าของใครเนี่ยจะเด็ดกว่ากันแค่นั้นเองเพราะว่าคันนี้ดีกรีของเขาคือเป็นรถบ้านๆครับผมนะฮะแล้วก็ใช้ไม่เยอะครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเพิ่งพามาดูด้านท้ายครับหรือว่าด้านหลังของเขานั่นเองครับด้านหลังนะ Toyota Vellfire ครับปี 2016 นะครับผมก่อนที่จะ change เป็นปี 2018 หรือว่า 2019 เนี่ยนะครับผมไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังตัวเซ็นเซอร์มาครบเลยตัวนี้นะฮะเป็นได้ตัว e-full นะฮะผมตัวนี้ก็คือนะฮะขับเคลื่อนนะฮะแบบ4ล้อได้ด้วยนะครับผมหรือว่า full time นั่นเองครับฝาท้ายครับเป็นฝาท้ายแบบออโต้ไฟฟ้านี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับว้าวตัวท็อปแบบนี้มันต้องออปชั่นต้องมาแล้วครับฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าหัวน็อตของเขานะฮะไม่มีแกะไม่มีถอดนะหัวน็อตฝากระโปรงหลังนะครับผมสภาพเบาะสวยเลยคันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่อึ่งเอาไปสปาก่อนตอนนี้พี่อึ่งซื้อมาสดๆเลยก็เอาเข้ามารีวิวให้เลยครับใครที่สนใจนะฮะอยากจะจองหรือว่าอยากจะนะฮะเป็นเจ้าแรกที่ขอดูก่อนเลยมัดจำมาเดี๋ยวพี่อึ่งจัดการไว้ให้ล็อกรถไว้ให้ครับเดี๋ยวพี่อึ่งพาไปดูด้านหน้าครับผมมาดูด้านหน้าเลยครับผมด้านหน้าเดี๋ยวพี่อึ่งจะเปิดฝากระโปรงให้ดูครับมา นี่สวยมากๆครับ สภาพนะอย่างที่พี่บอกครับเพิ่งซื้อมานะฮะสภาพนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาครับเอาดูกันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะฮะหัวน็อตครับไม่แกะไม่ถอดนะฮะแผงกันความร้อนอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะฮะ1 2 3 4 4 จุดอยู่ครบทุกตัวมาดูสภาพครับก่อนล้างนะฮะเครื่องเนี่ยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะจากเจ้าของเดิมอย่างที่พี่บอกว่าเจ้าของเดิมครับดูแลอย่างดีมันไม่ใช่รถลานประมูลนะฮะหรือว่ารถบริษัทที่ใช้กันเยอะๆอันนี้คือรถส่วนบุคคลครับเวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้ถนอมถนอมเลยนะครับผมคันนี้ดีกรีครับสวยทั้งคันครับผมเอาละครับผมคันนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าใครอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับผมนะฮะโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะฮะกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพี่เอิงมีรถนะฮะตอนนี้ซื้อเข้ามาเพียบเลยเดี๋ยวขึ้นมารีวิวให้ดูครับวันนี้พี่เอิงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ